สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour à tous ต้องว่า bonsoir บ่
Bonsoir, oui.
Bonsoir ค่ำแล้ว
Milieu Amta, mais c'est 21h15, hein.
3 ทุ่มแล้ว
Mhm.
3 ทุ่ม 15แล้วนะคะป๊าป๊าจะไปไหน ไปเซอร์ไพรส์เด็กๆเหรอ
Cap.
พาเด็กๆไปเซอร์ไพรส์ค่ะ ไปเล่นอะไรกันนะ ไปดูกันค่ะ ไปกันเลยจ้า ทุกคนค่ะ 3 ทุ่ม 15ยังสว่างอยู่เลยนะคะ เพราะว่าฤดูร้อน3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งพู้นละจ้าจั่งสิมืดตื้อๆยามร้อนนี่มันพระอาทิตย์อยู่โดนจ้าพระอาทิตย์ทำงานโดนโดนพระอาทิตย์ตื่นแต่เช้าแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านสาย เอลิล่าอะไรนะ ฮะ เอลิ
<laughs>
โอ้อยากให้พ่อปู่แม่ย่ามาเหรอ
Elise อยากอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่า
โอ้อยากอยู่บ้านพักต่างอากาศต่อ อยากให้พ่อปู่แม่ย่ามาเหรอ เปลี่ยนบ่
Tu le vois ça?
หอยทาก
ฮะ
หอยทาก
นี่ยังล่ะ โอ้
T'as vu, il a des grandes oreilles, hein?
หอยทากเหรอ
Non, on va pas l'écraser, non.
ไหน
Parce qu'il est gentil, il a rien fait de mal.
มามาอีหยังนี่
Escargot หอยทาก
ทำไมมันเหลืองจังเลย
เกาลัด
ว้าว
ต้นเกาลัด เอามันเป็นหมากแล้ว
สปีกกอง
อันนี้ยังกินได้อยู่บ่เกาลัดเป็น อันนี้อันเกาลัด อันนี้กินบ่ได้บ่แม่นบ่ป๊าป๊าฮะป๊าป๊า
ป๊าป๊า ไม่ได้ยิน
นี่ก็อพาร์ตเมนต์เพิ่นเบิดเนาะค่ะ อพาร์ตเมนต์หมดเลยจ้ะ อพาร์ตเมนต์สำหรับ
ไม่บ่
อุ๊ย ฮะ
ว่าทำไมบ่
ไหน มีหน่อไม้ด้วยเหรอพริกไทยอย่างเดียวพริกไทยมันเรียนไปหาหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวมันว่ามี ไม่มีหน่อนะคะ ฝนไม่ตก มันไม่ถูกน้ำ มันไม่ได้กินน้ำอุ้ยมีแมวด้วยลิศลิศเห็นแมวไหม หุ่นแมว ไม่รู้ว่าเห็นไหมเดี๋ยวหอมใหม่คุณดำๆ
มามาอันนี้เส้นอันน่ะ
ฮะ บ้านพักต่างอากาศเมืองที่พ่อปู่แม่ย่าบ้านพักกันต่างอากาศพ่อปู่แม่ย่าก็ถือว่าดีอยู่นะคะ บรรยากาศแล้วก็บรรยากาศแล้วก็วิวทะเลอิหยังก็ไกลหมด แต่ว่าของอยู่ของกินแพงมากเลยค่ะทุกคน ว่าแม่นสองเท่าพู้นล่ะ เท่าหนึ่งสองเท่ากับอันเมืองที่เราอาศัยอยู่พู้นล่ะจ้ะ แพงอีหลีหมูหมากะไก่ แพงมากเลยจ้ะ เทิงมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมแหละ มันติดทะเล มันติดทะเลแล้วก็มันถืกกับยามพักร้อนของเขาเจ้าพร้อมจ้ะ มันก็เลยแพง ทุกอย่างก็เลยแพง
C'est libre.
ป๊าดร้องเพลงก็เป็น ป๊าดยุงเดะนี่น่ะ ยุงแหมยุงยังยุงยังอยู่
Papa สิเหยียบกันยุงเหรอ
ป๊าดร้องเพลง ป๊าดยุงมาก ป๊าดฝูงยุงค่ะทุกคน ป๊าดต้นยูคาลิปตัสใหญ่ ฮะ อยู่ไสล่ะ ห่านบ่
Mais c'est le parc. C'est même des
โอ้โฮ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เอลิส สวยไหมบรรยากาศน่ะ บรรยากาศข้างทางสวยนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ ฮะ ชอบมากเลยต้นไม้ใหญ่ๆ
มีอย่างเดียว
มีต้นไม้ใหญ่ๆ
มียุงเยอะ
ยุงก็หลาย อุ้ย <laughs> อูลาลา ดูเปิดปิดนะคะ โอ้ ว้าว นี่ค่ะทุกคน ฝรั่งเศสบ้านเพิ่นมีอย่างหนึ่งคือเวลาเรายิ้มแล้วเราก็บอกว่า Bonsoir เรายิ้มใส่เพิ่นเพิ่นก็สิบอก Bonsoir เราก่อนแล้วก็ Bonjour คือจั่งว่าทักทายเราหั้นนะจ๊ะสวัสดีจ้า สวัสดีครับหั้นนะ เรายิ้มใส่เพิ่นเพิ่นก็สิยิ้มใส่ <laughs> บ่รู้ว่าเมื่อกี้นี่ถ่ายทันอยู่บ่ <laughs> อุ๊ย อุ๊ยมี music ด้วย โอ้ เอลิสมาดองสิ คนมี music ด้วย ไหนล่ะ อ๋อพอเห็นเอาไหม เอาก็ เอาก็เห็นเอลิส ว้าว น้ำตกค่ะทุกคน C'est quoi?
Allez, viens, je vais te montrer, ma chérie, viens.
ไปค่ะ
Non, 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 toi tu as la rouge.
ตรงนี้ยังไม่ใช่ ค่ะ
Allez, viens vite.
เอลิสีแดง
Viens là, viens là, viens là. Regarde. Allez, papa, il va te montrer, d'accord? Tu prends la rouge, on va la mettre là. Ok? Allez, tu prends ça dans tes mains, regarde.
พาเด็กๆมาตีกอล์ฟนะคะ
Laisse-moi t'aider. Laisse par terre. Attention, Ok? Ah, viens, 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 viens. Bouge pas, bouge pas, bouge pas. Ok? Entre les pieds, entre les pieds. Entre les pieds, écarte les pieds. Non, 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 non. Bon, allez, regarde-moi.
ตีมาถึกไหมเห็นลูกกอล์ฟไหมลูก
T'es prête? Mets ton pied bien.
เอา
Laisse-moi t'aider. Allez, vas-y, vas-y, vas-y. Non, pas comme ça. Tu vas essayer tout seul, mais faut écouter papa.
คือพ่อแม่ลูกพอเถอะเนาะบาดนี้เนาะ เฮ้อพอคือนักกอล์ฟอยู่ พอคือมากตีอยู่ เบิ่งขาจ้ะเบิ่งขา
1, 2,
อู้ลาลา อู้กิ้งไปพุ่นแล้ว โอ้
Bravo!
ลงหลุมแล้วเหรอเก่งจังเลย
เก่งมาก
เอาตีมาตีมา
Donne-moi ta balle, donne-moi ta balle, ma chérie. Allez, vite, allez,
โอ้ตากล้อง ตากล้องอย่าตกน้ำก็พอนะตากล้องนะ
Regarde, regarde. Papa, il te montre une fois. Ouvrir la main, même le doigt là, tu le serres là. Oui. Et le doigt là, tu le tends là sur le côté. Voilà. Et juste un.
เอลิสอย่าตกน้ำนะลูกนะ
Allez, ça c'est nul.
กิ้งไปแล้ว ไปเห็นลุงปะ หมุนดิล่ะค่ะหมุนอีกข้างนึงดิล่ะหัน ดากมาข้างนี้
Allez, allez, essayez, mais...
ว้าละ โอ๊ย ไหน ไหนไหนไม่ จับลงหลุมไปเลยพี่ไก่เลยบ่
ไปใส่แล้ววันนี้
หุ่นน้ำหนองหุ่น ฮะให้ป๊าป๊าทำมาที่นี่นะ
Où est le bleu?
เอา
Ah, blanc, blanc, c'est à papa.
อาต้องให้ป๊าป๊า
Allez, reste derrière papa, reste derrière papa.
ทำที่นี่
Élise. Moton qui toi.
มันจะตกน้ำนะ มาม่านี่แหละที่ตกน้ำอ่ะ ว้าย
Laisse-la, laisse-la. Élise.
No
Viens la remettre ici, allez.
เป็นบาขี้โกง
Allez, viens la remettre ici.
เอ๊ะเล่นขี้โกงเนี่ยค่ะ
Viens la remettre ici. Ne pas toucher, ne pas toucher, ne pas toucher.
ลงหลุมไหม
Ne pas toucher.
โอ้บาโว ป๊าป๊าเก่งมากเลยค่ะ
Ah, donne à papa. À maman. À maman.
เอามาเหรอตีถึกบ่เนาะวันนี้
À bye. Ta main gauche, ça va. Non, ta main droite en bas, pardon. Ta main droite en bas. Dans le doigt là. Là, tu ouvres la main, ton finger, il vient lock là. Et ta balle, elle est entre tes doigts, entre tes pieds. Behind your back. In the middle. Regarde. Ok.
Papa, pourquoi il a comme ça?
Très bien, ma femme.
Papa?
Allez, on avance, on avance, on avance.
พวกมาม่าแหม่
Elle est à l'envers. Voilà, bravo, Elise. Allez. C'est toi qui as ta balle. Elise, tu as vu où il était le trou? Oui?
Non. Non.
ไปเบิ้ลนะ
อยู่ไหนหลุมอยู่ไหน
ไปเบิ้ลเร็วๆนะ
อ่ะเห็นแล้วเหรอหลุม โอ้มาม่าได้หนึ่งแต้มแล้วนะ
Allez.
C'est moi qui va gagner.
ไปจัน
Attends, Elise, pas comme ça, pas comme ça, pas comme ça. Viens te mettre à côté.
ยืน ข้างๆค่ะ
Tiens. Viens, non.
เห็นบ่เขาเจ้าโอ้เห็นไหม
Ok. On la bouge pas. Ici. On recule un petit peu. Voilà. Prends la main comme ça. Ton autre main aussi. Et écoute-moi, ton autre main aussi comme ça. Voilà. T'es prête? On fait 1, Diao. Doucement, ne bouge pas les fesses. Ok? C'est juste les bras qui vont bouger. Regarde, on regarde à gauche, là on va aller. Là-bas. 1. Regarde la balle.
หนึ่งสองสาม
Regarde la balle. 1, 2, 3.
โอ้
Doucement. Calme. Allez, regarde. Prête? Entre tes jambes. Allez, on écarte les jambes un petit peu. Voilà, ferme les pieds. Voilà. T'es prête? Regarde, on regarde là, le trou là où on veut aller. Ok? Tu vois le trou là?
เห็นไหมเห็นหลุมไหม
Et le trou bas.
ตีให้มันลงหลุมนะ
Doucement. 1, 2.
ไว้ นิด หน่อยนิดหน่อยเอา
Oh, raté.
มาอีกครั้งอีกครั้ง
Allez, encore une fois. 1, 2, 2. Bravo, Elise.
ว้าวเอลีส
C'est mon balle. Eh, petit coquine.
โอ้พ่อกาของป๊าป๊าลงหลุมเลยโอ้ค่าตีนเอลิสก่อน
Bâton touche. Oh.
โอ้ ว่าแม่นเหรียญลูกแก้วเว้ย มาตีกอล์ฟมาเหรียญลูกแก้วนี่
Papa, c'est là. C'est ici. Ça y est, elle fait.
อะตองอะตองให้ป๊าป๊าก่อน
Élise. Viens.
อู้ ปลา
Doucement, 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 Élise.
ให้
Élise, ne pas chap, ne pas chap.
พี่พริกไทยตี
Oui. Élise, ne pas chap.
เอลิได้หนึ่งแต้มแล้วค่ะ
Viens.
ตีแห้งเดี๋ยวลุกอยู่ใกล้ๆหลุมนึงก็ได้ ฮะ โอ้สามเทือยังมาในลงหลุมอยู่ เร่งหลุมดีๆ
De mettre la balle dans le trou, d'accord? On va regarder ça tranquille, on fait doucement. Ok? Combien là-bas?
ว้าล่ะเก่งมาก วิ ปรับบาโวปะ ปะ
Papa, il y a deux poids.
โอ้ปะปะ สองแต้มแล้วนะ
Maman, ta balle est là-bas.
Papa, pourquoi tu parles?
Vas-y, maman. Élise, sortir de là. Ne pas toucher, ne pas toucher,
นี่ ของมามา
ne pas toucher. Oh, faut faire vite, vite, il y a du monde derrière nous, hein.
อันนี้นี่เอลิถอยถอยเร็วๆ No, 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 s'il te plaît. C'est toi qui
Élise, viens là. Oh,
Oh
maman.
Ellie, s'il te plaît.
C'est bien, maman.
Allez, ไปไป
Et mets bien la canne, comme je t'ai dit, dans les bras, dans le bon sens.
D'accord.
Et après, je te laisse taper toute seule, ok?
D'accord.
Regarde par terre, ok. Bouge pas, bouge pas de là.
ปล่อยปล่อย
Oh oui!
Ellie, tu vas? Papa?
แล้วขี้โกงนิดหน่อย <laughs> ขี้โกงนิดหน่อย โอ้ยหลุมนี้มีน้ำด้วยนะ
Allez, à tout taille.
หลุมนี้มีน้ำด้วยนะระวังตกน้ำนะ มีน้ำตกด้วย เอลิสมันจะตกน้ำนะลูกนะ ฮะ
Donne-moi ta balle.
Et là où c'est trou?
พริกไทย รอให้มันหยุดก่อน มันมืดเลยมาเล่นยามมื้อ
Ça fait
คืน
Viens donner la main à papa, ma chérie.
quoi? Ça fait deux fois.
Élise.
Deux fois.
เอลิสถอยออกมาค่ะ มันจะตกน้ำ
Tu penses que vous gagnez?
On va rien. On va à la fin, on va boire peut-être, d'accord?
Trois fois.
ก็จะโอ้ยมันมืดบ่เห็น หง ต้นไม้บัง แสงไฟหมด
Canune.
มาแล่นกลับคืนบอรี่เพบอกปะ
Je vais y aller avec la main.
แล่นกลับคืนอีกบัดนี้ สองเทื่อแล้ว โอ้กลับมาอยู่ที่เดิม
Mais si.
<laughs> กลับมาอยู่ที่เดิมเหรอ
Mais papa dit, papa มาทำอะไร
เอลิสมารอตรงนี้เร็ว โอ้เนาะ
Maman, je suis meilleure au billard qu'au golf.
เกือบ นอป๊ะป๋า โอ้ไปจะพาไปอันอีหยังก่อนยิงสนุก บ่ต้องเล่นแล้วกอล์ฟน่ะไปเล่นสนุกไปยิงสนุกดีกว่าค่ะ <laughs> คนถนัดด้านสนุกก่อนพามาตีกอล์ฟจ้ะทุกคนค่ะ มีโรงหนังหนังกลางแปลงน้ำจ่าอยู่ข้างๆนี่ได้ยินเสียงหนังกลางแปลงจ้ะ <laughs> บ้านเพิ่นก็มีหนังกลางแปลงจ้ะหนัง โรงหนังที่ว่าอยู่ข้างนอกนะจ้ะแต่ว่าเราก็ได้เสียเงินแม่นบ่ป๊าป๊าได้เสียเงินซื้อเข้าไปแม่นบ่
Oui.
หรือซีนีมาแหม
Oui.
ได้จ่ายเงินบ่
À 21h30 tous les soirs.
จริงๆอัน3 ทุ่ม เริ่มตั้งแต่3 ทุ่มไป
Allez.
บ่รู้ว่าหนังใหม่หรือหนังเก่าเขาเจ้าก็สิมีโปรแกรมคือกัน พู้นน่ะเสียงหนัง ฟังทางนี้เสียงหนัง ฟังทางนี้เสียงเพลงเสียงดนตรี ดนตรีสดจ้ะ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
Écoute, c'est bientôt fini. Viens là.
เออ หมดเวลา <laughs> หมดเวลาของพี่บิ๊กไทยแล้ว ไปเทือแล้วหาเทือแล้ว
À maman.
บาโบ
Non, je suis là.
Oh, presque.
Oh non.
Dommage.
Maman. Pourquoi tu veux faire ça?
Bravo, maman.
C'est moi qui vais la ramasser pour toi.
ไม่ง่ายเลยนะคะ
Câlin, papa.
โอ้ค่ะ ปอกล็อกปอกล็อกปอกล็อกลง
Je suis droitier, hein.
เฮ้ย
Ah ouais, je suis droitier, moi.
ปอกล็อกปอกล็อกปอกล็อกลงไปแล้วคุณ โอ้เขาหลุมแป๊บแป๊บ แต่ละโอ้กายหลุม
Allez, à maman. Tu filmes normal? Allez, je filme toi ta balle. Coucou Elise.
หลุมที่16แล้วค่ะทุกคน นี่จากหลุมกับป๊าป๊า
Petite pète.
18หลุมอ่ะ โอ้เรามาถึงหลุมที่16แล้วนะคะ
Elise avec le billard aussi.
โอ้ โอ้
Bravo!
ลูกพ่อบ่เรนันยิ่งสนุก สนุกเกอร์ หยุด หยุด
Ouais, voilà, elle s'appelle Élise la balle.
หยุด
Elle s'appelle Élise la balle.
โอ้ลูกบอลมันซื้อเอลีทบ่ เว้าก็บ่ฟังความบอกให้เซาก็บ่เซาบ่หยุดก็ไม่หยุด ไปค่ะ อุ้ย แคก เกือบ อะไรให้ป๊าป๊า
Oh.
เอา โอ้สงสัยป๊าป๊าหิวน้ำเย็นได้นี่
Ouais, peut-être c'est Pictaille, hein. C'est pas Élise, hein. C'est Paipoun, Paipi, Paipoun, hein.
เฮ้ย ลูกบอลมันซื้อพริกไทยบ่บ่นี่
ดีใจขนาดเลย
กรับบาโว
À maman.
มาแล้ว
Élise.
หลุมที่17แล้ว
17, allez, viens faire 17.
มา17แล้ว หลุมที่17แล้วค่ะโอ้เก่งจังเลย17หลุมแล้วไม่ตุ๊ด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 บาโวโอ้ยลีกันเย17หลุมเข้าหลุมทุกหลุมเลยค่ะ เก่งมากถอยออกมาที่นี่นะ ทุกคนมาม่าเห็นอย่างหนึ่งค่ะ เกวียน รถเกวียนเหรอ ลาลา สวยยังเลย สมัยเก่า ที่สำหรับนั่ง ต่อใส่หมาใส่อันนี้บ่ นี่ตรงนี้ แมวมาขี่มาเงียว สงสัยแมวร้านอาหาร หลุมที่18แล้วนะคะ
18แล้วก็พอแล้ว
18ก็หมดแล้วก็จบเกมแล้วค่ะ จบเกมแล้วเหรอป๊าป๊า
อืม
เก่งมากเลยค่ะ
Roy. Bravo! เก่งมากเลยค่ะ
มากเลยค่ะ ได้แต้มย้อนน้องเอลิส
Donne à papa, donne à papa, donne à papa.
ขอบคุณ ค่ะ
Oh.
เห็นหุ่ง บ่
Maman, feuille, s'il te plaît.
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ